นาข้าวเล่าเรื่อง พอเข้าหน้าฝนผู้คนคึกคัก ถึงหน้าน้ำหลากชาวนาไถหว่าน บ้างหว่านบ้างดำผิวคล้ำก็ดี นาปังนาปีลื่นฤดีฝนมา แต่ก่อนเก่ามา ชาวนาไถคราด ใช้วัวควายป่าเดินไล่ไถนา ปัจจุบันนี้นะมาใช้ควายเหล็ก พวกเราเด็กๆเดินได้เร็วไว เข้าฤดูฝน ผู้คนตื่นเต้น ชาวเมืองรำเค็ญ รถติดเป็นพวน ชาวนาดีใจ ได้เริ่มหว่านไถ เด็กๆชาวไทย ได้ไปเรียนรู้ การปลูกนาข้าว ชาวช่างใส่ใจ ทานข้าวเมื่อไหร่ต้องรู้บุญคุณเด็กๆทุกคนต้องร่วมเกื้อหนุน ตอบแทนพระคุณชาวนาของเรา วันนี้เด็กๆเล่นเดินตามครูชวนไปเรียนรู้แหล่งน้ำดำนา คุณครูชาวนาบอกว่า ต้องไถทิ้งไว้เมื่อไหร่รอฝนตกชุก ไถข้าไถกบคำนกธรณี น้องจิตลงที่ผืนนาทำกิน เจ็ดวันนำกล้ามาปลูกมาดำในวันฝนฉ่ำชุ่มฉ่ำหัวใจ แล้วตั้งตาคอยพร้อมคอยสังเกต ด้วยเหตุด้วยผลทุกคนเรียนรู้ จนได้เวลาข้าวนาพร้อมเกี่ยว พวกเราถือเคียวรำร่อนก่อนข้าว ต่างคนต่างฟาดเป็นมัดเป็นกำ เสร็จแล้วก็นำไปสีได้เครื่อง โอ้โห โอ้โห ข้าวสวยจังเลย ฝีมือใครเอ่ย เก่งจังเลยพวกเรา ต้มขึ้นหุงข้าว พวกเราช่วยทำ กลิ่นหอมทั่วกัน แบ่งปันกันชิม ว้าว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  นาข้าวสัน ขอจบแล้วกัน แค่นี้นะคะ We are going to present to you the story of rice. Firstly, the children need to prepare the rice field. The children learn to plant the rice into The soil. The children visit the rice paddy field to observe the stalks and points of the rice plant. The children learn patiently while they, they wait for the plant to be ready for harvesting. Children learn how to use a rice milling machine to extract the grains from the plant. Lastly, the children learn how to cut and prepare the rice for eating. Thank you. The story of Rice.